กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงนี้นะคะอยู่กับ SS Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ดื่มได้นะคะ ตอนเช้าก็ดื่มได้ ตอนเที่ยงก็ดื่มได้ พี่เต๋าขาดื่มหลายแก้วมันจะดีเหรอคะเบาหวานความดันมันจะถามหาหรือเปล่าคะอ๋อตอบตรงนี้เลยค่ะ
อืม
ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ว่า เพราะอะไร
เพราะว่าเราใส่หญ้าหวานนะคะแล้วสารสกัดทุกตัวเนี่ยนะคะครีมเทียมมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ
แทนน้ำตาล
เราใส่สารสกัดที่แต่งขึ้นมาให้เหมือน
อืม
แล้วก็ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเลยค่ะ
เป็นธรรมชาติทั้งนั้นอ่ะ
เป็นธรรมชาติหมดเลย แล้วก็ใส่ soy protein ไอ
ครับ
soy protein มันแค่หนึ่งเดียวนะจริงๆก็ใส่เยอะมากนะคะ รสชาติเนี่ยปรุงมาเป็นกาแฟหมดเลยนะคะอร่อย
อร่อย
ใส่น้ำนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะคะ
อืม
กินแค่ถ้วยเล็กๆนี่แหละค่ะจิบไปนะคะ
ครับ ครับ
ทำให้เรามีความสุขในการจิบกาแฟยามเช้ายามบ่าย วันนี้ SS Coffee Plus มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยคุณผู้ชมจาก1กล่องมี15ซองด้วยกันครับกล่องละ350 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ SS Coffee Plus ครับ
ค่ะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูคุณแอนนาดีกว่าแอนนาเซเลบริตี้นะครับเล่าชีวิตในคุกของนาราเคปกระเทยสุดรันทดนะเพื่อนหายไม่มีแม้แต่เงินซื้อสบู่ในคุกนะครับ
ไม่ต้องใช้
ทำไมอ่ะ
โอ้ย ก็ไปซื้อสบู่ทำไมตรงนั้นเขาไม่ต้องใช้สบู่อยู่แล้ว
มันต้องอาบน้ำไม่ได้เอาอาบเปล่าๆเหรอ
ก้มเก็บมันก็เจอเต็มไปหมดสบู่เนี่ย มันก็อยู่ตามพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีของใครของมัน
อีโอก็ก้มเก็บสบู่บ่อยนี่มึงอ่ะ
ไม่มีไม่เคยแอนนานะครับเล่าชีวิตในคุกของนาราเคปกระเทยฝากจดหมายถึงนะหลายๆคนนะครับสุดรันทดเพื่อนหายหมดไม่มีแม้แต่เงินซื้อสบู่และก็ยาสระผมนะครับซึ่งนะฮะล่าสุดเองคุณแอนนาเองไลฟ์สดขายของออนไลน์ผ่านเพจพร้อมตอบคำถามคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงนาราเคปกระเทยถึงปัจจุบันว่าถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับคุณแอนนาบอกไหนๆก็ไหนๆแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้นาราอยู่ในคุกกับพูดตรงๆเลยมันคือไม่มีกินเลยนะเพื่อนหายหมดเลย
อืม
ไม่มีคนหาไม่มีคนไปเยี่ยมมันเลยมีแค่คน2คนไปเยี่ยมมันแอนนาพูดเลยว่าวันนี้วันก่อนเนี่ยนาราเขียนจดหมายฝากให้ทุกๆคนอ่ะขออภัยครับเขียนจดหมายฝากให้คนคนหนึ่งออกมาให้แอนนาบอกว่าแม่หนูขอสบู่หนูขอยาสระผมเราอยากจะบอกกับเพื่อนเลยว่าชวนกันทำบุญดีไหมซื้อของไปให้นาราใช้ดีไหมข้างในเพราะว่านาราตอนนี้ไม่มีแม้แต่เงินซื้อของหรือว่าซื้อข้าวกินแล้วนั่นเองนะครับซึ่งจากนั้นนะคุณแอนนาได้มีการเปิดคลิปเสียง
เขา เขียนจดหมายหาใครนะหาแอนนา
ใช่
และชวนให้แอนนาไปอยู่หรือว่ายังไง
ชวนไม่ใช่ขอความช่วยเหลือ
<laughs> ชวนแอนนามาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
ไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวกัน
เพราะแอนนาก็เริ่มถามแล้วนะ
ไม่ถาม
เห็นมีคนก็ถามว่าเล่าให้กูฟังอ่ะไปถามพี่ยุยี่อาริตาอินทุสมิธ
ว่า
ชีวิตหลัง หลังกำแพงเป็นยังไงบ้าง
คือจากนั้นนะคุณแอนนาได้มีการนะครับเปิดคลิปเสียงนะฮะของคุณนัท นิสามณีเพราะทำไมถึงต้องเปิดเพราะว่า เพราะว่านาราเนี่ยมีการบอกว่าอยากจะ ขอโทษนะครับบอกว่ารู้สึกผิดกับนัทนิสาเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็อยากจะให้เราติดต่อหานัทนิสาแอนนาเนี่ยขอโทษที่พูดถึงนิสานะนัท นิสามณีนะครับแต่นัทนิสาน่ารักมากก็เลยฝากคลิปเสียงอันนี้ไปให้คนคนหนึ่งที่รู้จักส่งมาให้ทางด้านของ น่าจะดาราฟังหรือเปล่านะครับจากนั้นก็ได้มีการเปิดคลิปเสียงของนัทนิสาด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามีคลิปนะฮะที่ไลฟ์สดเมื่อวานของคุณแอนนามาให้ดูด้วยเป็นยังไงครับไปดูกันนิดหนึ่งจ้ะ
รู้ป่ะอีนาราตอนนี้อยู่ในคุกอะพูดตรงๆนะ มันไม่มีกินเลยนะ เพื่อนหายหมดเลยนะ ไม่มีคนหาไปเยี่ยมมันเลยนะมีแค่คนสองคนที่เยี่ยมมันนะแอนนาพูดเลยวันก่อนน่ะจะบอกว่านางเขียนจดหมายออกมาแล้วส่งให้คนคนหนึ่งอะนะฮะมาให้แอนนาบอกว่าแม่หนูขอสบู่หนูขอยาสระผมถามอีกอนตี้อีกอนตี้จริงไหมที่ฉันบอกว่ากอนตี้ช่วยกันทำบุญไหมทำกับนารานาราจะได้มีของใช้ข้างในเพราะนาราไม่มีเงินซื้อของแม้จะซื้อข้าวกิน
ไอ้กินข้าวเขาเรียกว่าข้าวลุกข้าวในกอง
เราไม่รู้หรอกว่านาราทำอะไรแล้วพลาดแต่เราก็เคยพลาดมาเหมือนกัน เราในฐานะที่คนรู้จักกันเราก็ซื้อ แล้วเราจะบอกว่านารามีความรู้สึกผิดต่อนิสาเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เราเคยพลาดมาเหมือนกัน
แล้วนาราอยากให้เราติดต่อหานิสา ขออานิสามาพูดนิดนึงแล้วกันขอโทษนิสาด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
นิสาน่ารักมากฉันจะพูดเลยว่านะ
นางฝาก ข้อความมา
นิสาน่ารักมากนิสา คือเราอ่ะต้องฝากคลิปเสียงนี้ไปกับคนคนหนึ่งที่เรารู้จัก
แม่ฝากบอกน้องนะว่า หนูไม่ได้คิดติดค้างข้องใจอะไรเลย ไม่มีความโกรธเกลียดเครียดแค้นใดๆทั้งนั้นเนาะแล้วก็อยากให้น้องสบายใจ ถ้าเกิดว่าน้องมีอะไรรู้สึกติดค้างในใจ หรือรู้สึกผิดอะไรกับหนู ขอบอกตรงเลยว่าอโหสิกรรม
จบไหม จบไหม
นะก็นะครับเป็น
คือเราก็ทำให้ได้นาราเขา
คลิปเสียงของคุณแอนนานะครับที่นะพูดในไลฟ์สดนะฮะแล้วก็
แอนนามึงอย่าไปทำอย่างนี้เยอะ
ทำไมอ่ะ
มึงคนเดียวมึง
อะไร อะไร
อีกไม่นานเขาได้เจอกันแล้ว
มันไม่เกี่ยวกัน
ลูกสาว ลูกสาวลูกสาวไม่ต้องไปเป็นห่วงเขา ข้างหลังใครอะสวยจัง ข้างหลังแอนนาใครอะ
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
สวยเชียวแอนนานี่ชอบเอาคนสวยมาอยู่ข้างหลังตลอดเลย
อืม
พุดเดิ้ลอย่างเงี้ยลูกสาว
อืม
สิตางบัวทองอย่างเงี้ย
อืม
สวยเห็นไหมสวยกว่าแอนนา
อืม อืม นะฮะ
เออ <laughs> มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเอียนา
อืม
กูในฐานะแม่ ตัวมึงเองก่อน
ทำไม
coming soon
ทำไม
ก็เดี๋ยวไปร่วมด้วยช่วยกันอยู่ในนั้นเหมือนกัน
อ้าวแม่รู้ได้ไง
ฮะ อะไรนะแต่มีคนเขาบอกว่าใช้หนี้หมดแล้วนี่
แล้วแม่
มีคนบอกแอนนามันก็ขยันทำมาหากินใช้หนี้หมดแล้ว แต่ตอนแรกแอนนามันเครียด มันก็จ้างพี่ยูยี่ไปไลฟ์สดแล้วมันก็ถามพี่ยูยี่พี่ยูยี่คะชีวิตในเรือนจำเป็นยังไงบ้างพี่ยูยี่บอกลำบากจริงเหรอคะ มึงไม่ต้องไปห่วงนารามึงห่วงตัวมึงก่อนเอียนา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ส่งของไปให้มันก็ได้ มันมีขายมันมีสวัสดิการในเรือนจำ มีร้านสวัสดิการ มีหมด นั่นแหละ อย่างไรจะไม่มีได้ยังไงเขามี เอาคนที่เขาติดอีกคนนึงดังกว่านาราเขา มีสวัสดิการหมด สมมุติว่าอาหารเนี่ย เรากินของ กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ใช่ไหมแล้วเขาก็มีอาหารขาย เขาก็มีอาหารขายราคาก็ย่อมเยาไม่ได้แพงกินได้อร่อยอยู่ ส่วนไอ้แปรงสีฟันสบู่เนี่ยมันมีบริจาคอยู่แล้ว จะซื้อก็เขาก็มีขายให้เขามีสวัสดิการให้บ้าเหรอแหมไม่มีสบู่อาบน้ำเวอร์ เต็มไปหมด ฉันเคยเข้าไปทำข่าวที่เรือนจำสบู่วางเต็มไปหมด นั่นแหละแล้วที่ฉันเข้าไปอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเรือนจำชายด้วย จังหวัดในกรุงเทพด้วยแล้วก็ไปต่างจังหวัดด้วยต้องไปทำข่าวเพราะเมื่อก่อนพี่เต๋าทำสารคดีเชิงข่าวอยู่ช่อง ITV ไปกับพี่อีกคนนึงพี่โอ๊ตแล้วเขาก็พาเราไปแล้วเราก็ไปคนเดียวอีกคนนึงเขามีสวัสดิการให้หมดเขาไม่ได้ปล่อยให้ลำบาก สบู่ในห้องน้ำชายแหมเต็มไปหมดค่ะมีทั้งลักซ์ มีทั้ง
อะไร
นกแก้ว มีทั้งปาล์มโอลีฟผู้ชายนะใช้ปาล์มโอลีฟสบู่เนียนผิว
มีชาโคบุสึไหม
โมโนมี แหมไม่มีสบู่เวอร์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  ฉันอยู่
ฉันไปติดมาแล้วก็พูดไปสิ
ไม่ใช่ฉัน
เหรอ อะไร
ฉันไปตั้งกล้องถ่ายเนี่ยตรงทุโซนอาบน้ำเลย <laughs> ฉันเห็นหมด อย่าเถียงกู
ไปโซนอื่นก็ได้
กูเป็นคนแกะเทปเรือนจำเองสบู่มัน อีเละเคขาเต็มไปหมด มีตั้งแต่ปาล์มโอลีฟลักซ์ครีมอาบน้ำมีหมด แพลตโก
มีหมดแหละ
มันมีหมดแหมไม่มีสบู่อะ เวอร์เขามีสวัสดิการในนั้นเขาไม่ได้ เวอร์เวอร์เวอร์ เขามีสวัสดิการ ทนายก็เพิ่งไปเยี่ยมมาอีกคนหนึ่งที่เป็นนักร้องนะ
อืม
เขาก็มีสวัสดิการข้างใน
อืม
เขามีสวัสดิการให้หมด แหมทำไม่มีสะดวกนี่เวอร์ละเวอร์ละ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูประเด็นนี้ดีกว่ายังไงกันครับตอนนี้นายณภัทร unfollow IG แม่หมูพิมพ์ผกาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองกับกรณีความสัมพันธ์ระหว่างนายณภัทรและใบเฟิร์นนะครับและก็แม่ของฝ่ายชายอย่างแม่หมูพิมพ์ผกาของเราครับที่ดูเหมือนจะเลิกติดตาม IG ของกันและกันท่ามกลางความสงสัยของแฟนคลับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อัปเดตล่าสุดนะครับเมื่อวานนะฮะก็นี่เลยมีคนสังเกตเห็นว่านอกจากที่แม่หมูจะเลิกติดตาม IG สาวใบเฟิร์นแล้วก็ลูกชายอย่างนายณภัทรแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าฝั่งลูกชายอย่างนายณภัทรก็ไป unfollow IG คุณแม่แล้วเช่นเดียวกันนะครับไม่มีการติดตามกันแล้วกันนะทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ทางด้านของนายและแม่หมูเป็นคู่แม่ที่ดูสนิทสนมกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋อพี่หมูนี่เลี้ยงลูกแม่ไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น single mom single mom มาตั้งแต่น้องนายเกิดแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละครับอีกทั้งก่อนหน้านี้เนี่ยแม่หมูก็มักจะเอ่ยปากชมสาวใบเฟิร์นอยู่เสมอเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายกันแล้วกันกับเรื่องราวนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะอย่าทะเลาะกันลูกไม่ดีค่ะ
มันเกิดอะไรอาจจะน้อยใจงอนเงินอะไรก็เขาว่ากันไป
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เพราะคนก็บอกว่าก็หลายคนก็พูดเหมือนที่แม่พูดเมื่อวานก็อาจจะเป็นการน้อยเป็นการแบบงอนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้
ไม่มีเดี๋ยวแม่ลูกเขาก็ดีกันอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ
เดี๋ยวเขากลับมา follow
เขาดีกัน เขาเลี้ยงลูกมาตั้งแต่สมัยแบบว่าน้องนายเนี่ยเขาเลี้ยงคนเดียวนะคะ เขาเลี้ยงน้องนายมาคนเดียวตลอดพี่หมูเนี่ยแล้วก็
ครับ
เมื่อก่อนก็ลำบากนะคะทำงานก็มาส่งให้ลูกเรียนดีๆกินดีๆหมดนะคะแล้วก็
อืม
สุดท้ายเนี่ยลูกก็ได้เป็นพระเอกของช่อง3แล้วก็โด่งดังเขาก็อยู่กันมาเลี้ยงคุณแม่มาวันหนึ่งลูกไปมีแฟนแม่ก็น้อยใจแค่นั้นแหละค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันกับคุณแม่คุณลูกขา
คร
นะคะเดี๋ยวกินกาแฟกันก่อนค่ะแม่ขานะคะ
ั บ จะได้ใจเย็น
SS Coffee Plus นะกาแฟดีๆไม่มีน้ำตาลค่ะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะคุณผู้ชมนะครับวันนี้1กล่องมี15ซองกล่องละ350บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรเลยนะฮะ SS Coffee Plus ซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ